เพื่อนๆจ๋ามาดูกันว่าสาวแพ้วตากปลาเค็มยังไง อุ้ยมีแมงวันมาด้วยอ่ะ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะ เพราะเนื้อปลาเริ่มเซ็ตตัวแล้ว อยู่ต่างประเทศเนี่ย พอแดดออกก็รีบตากปลาเค็มเลยเพื่อนๆ โอ้ยเห็นแมงวันแล้วอารมณ์เสีย แดดมาแล้วรีบตากนี่หน้าชานหลังหน้าบ้านสาวแพ้วนะ มันเป็นระเบียงด้านติดถนนเขายื่นออกไปประมาณ ไม่รู้กี่ศอกอะสมัยก่อนสาวแพ้วออกไปทำสะอาดได้เดี๋ยวนี้ออกไม่ได้แล้วกลัวเพื่อนๆ กลัวตกเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แดดดีๆ2 ชั่วโมงก็แห้งแล้วค่ะ บ้านเราตอน2 ทุ่มมันสวยขนาดนี้เลยเหรอ สวยมากเพื่อนๆ2 ทุ่มนะเนี่ย2 ทุ่มฝ่า นั่งอยู่ห้องรับแขก นั่งอยู่ชั้น2ห้องรับแขกก็มองออกไป บรรยากาศดีมาก ไอ้ที่เห็นลูกขาวๆนะเขาเกี่ยวหญ้าเขาเก็บหญ้าไว้ให้วัวนะจ๊ะ บนยอดหลังคานั่นเห็นแดดนิดๆ2 ทุ่มนะเพื่อนๆ2 ทุ่มเสร็จๆ2 ทุ่ม 15ประเทศสวิตตอนนี้ บ้านสาวบ้านแพ้ว บ้านสาวแพ้วเป็นกระจกหมดนะคะเนี่ยกระจกนะคะ นั่งอยู่ห้องรับแขกก็มองออกไป บรรยากาศดีมากเลย สาวบ้านแพ้วอยู่บ้านนอกบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆถ่ายจากชั้น2นะ วันอาทิตย์ตอนเย็นเงียบสงบตอนนี้เป็นเวลาอาหารเย็น ของใครหลายๆคน สวยเนาะเพื่อนๆเห็นหลังคาแวบๆบ้านหัวหน้า ที่นั่นก็ที่สาวบ้านแพ้วนะสาวบ้านแพ้วขายให้เขา ขายให้เขาไปขายแล้วก็เสียดายเพื่อนๆไม่ใช่ที่สามีที่สามี ที่คุณสานะคะ สามีเขารวยที่จ้า คนบ้านนอกเขาจะมีที่เยอะคนสวิตอ่ะ สาวบ้านแพ้วนั่งดู อะไรเรื่อยเปื่อยอ้าวมองไปข้างนอกนอกอากาศสวยมากเลย ช่วง2 ทุ่มฝ่าอากาศสวย ก็เลยเก็บอากาศมาฝากเพื่อนๆตอนนี้รถก็นิ่งไงมันเป็นวันเวลาหันเย็นไงเพื่อนๆรถก็ไม่ค่อยมีวิ่งนะ มีน้อย สวยไหมคะเพื่อนๆนั่งอยู่หน้าห้องรับแขกนะมองออกกระจกข้างนอกบ้านแถวแพ้วก็จะเป็นกระจกใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยแถวแพ้วถอยหลังออกมานะ เนี่ยบ้านแถวแพ้วนี่นะเปิดผ้าม่านออกไปซิ่ง เห็นไหมคะ บ้านสาวแพ้วกระจกรอบเลยค่ะเพื่อนๆกระจกรอบเลย2.5 เมตรนะคะกระจก มีรอบเลย เห็นขาวๆแล้วก็ได้ขึ้นชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ซีกฝั่งถนนนะคะฝั่งถนนเพื่อนๆจะเห็นลำไรลำไรถนนเห็นไหมคะมองผ่านผ้าม่าน เนี่ยค่ะ บรรยากาศ สวยมากๆบ้านนอกแต่โคตรสวยอะ ใครจะมีความสุขเท่าเราเนาะอยู่บ้านนอก อยู่กันสองคนผัวเมียบ้านบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆสาวเพื่อนจะกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วจะได้ ชมบรรยากาศงามๆสวยๆอย่างนี้อีกไหมล่ะไปอยู่บ้านนอกเราอะใช่ไหม สาวแพ้วก็อาจจะอยู่เขตสมุทรสาคร สามีอยากไปอยู่ทางหัวหิน ไปอยู่ทางหัวหินสาวแพ้วไม่มีพี่น้องอะ สำหรับฝ่าสามีอะ ถ้าไปอยู่ทางหัวหินเขาก็ยังมี ฝรั่งไปอยู่หัวหินกันเยอะมากไปปลดเกษียณกันอยู่นั่นเขาก็ อาจจะไปพบปะพูดคุยกันบ้างอะไรกันบ้างเงี้ยใช่ไหมเพื่อนๆแต่อย่างเราอ่ะเราคนไทยเราก็อยากอยู่ใกล้พี่ใกล้น้อง ใกล้มากเกินก็ไม่ดีหรอก <laughs> นี่เห็นไหมหน้าบ้านสามแพร่เนี่ยเห็นไหม หญ้าสามแพร่ก็ตัดหมดไอ้ที่เห็นตรงเนี้ยสามแพร่จะตากปลาเค็มตากเนื้อเค็มตากแถวนี้แหละ พรุ่งนี้เริ่มงานแล้วจ้าสามแพร่หยุดมาเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่สบายนะป่วยอะนะ เนี่ยเห็นแสงลำไรลำไรสวยค่ะเพื่อนๆ เอามาฝากกันจ้ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า สวยเนาะ นั่งอยู่ในห้องรับแขกเราก็สามารถเห็นอะไรสวยงามๆได้ นะคะบ๊ายบายค่ะ